นะครับผมเล่นในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ ครับ ดู map นี้ ก็จะมีไฮลักซ์ยูเกอร์นี่มันของที่ไหนเกาหลีมั้งเนี่ย ไม่รู้อะอเมริก ผมต้องหาเนื้อ มัน ถูกแล้วจะมีเกมเกมบาง เกมอะมันจะมีให้ ขอเกมนี้ก่อนละกันเกมจักรยานเป็นเกมที่ สนุกจนตลกตลกตลกมากเกินไป หรือผมจะเล่น Mini World เพราะทุกคนอาจติดตามผมก็ได้ อันนี้น่าจะติดตามเพราะเราบอกค่ะ เกม Roblox เป็นเกมที่สวยอยู่นะ ดาวี่ดาวี่ผมยังไม่ได้เล่นเลย อ่ะเอา Roblox ก่อนละกัน Roblox ก่อน อันนี้ก็โหลดช้านะเนี่ย อืมมี Wi-Fi อะไรป่ะเนี่ย Wi-Fi ไม่เปิด Wi-Fi ไม่เปิด Hotspot เนี่ย ถ้าไม่เปิด Wi-Fi ไอ้นี่มันก็ช้า ช้าอยู่ดีไม่มีทันใจ ไม่เกรงใจใครเปลี่ยนเกมไล่วิสู <laughs> ก็อยู่ในเกมนี้กันอีก อยู่นะ เนี่ย หรือจะเล่นในเกมสนุกสนุกอะ เปลี่ยนเกมไปซาสามเกมเลย เกมหนึ่งยังไม่ได้เล่นและก็เกมหนึ่งยังไม่ได้เล่นเลย เกมเนี้ยโหลดเร็ว โหลดเร็วเลย พักกานีคลิกเจสเกอร์ลัมกินี่ปกติพอเช่โอ้ปอเช่ มีสองคันมีเอ มาถึงรถก็เปิดเลย มาถึงรถก็เปิด มันจะไม่ได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ขับได้ไหมเนี่ย จะหาของเลย โอ๊ย จะเริ่มไม่ได้แล้วครับพี่ เหมือนรถผมจะเลี้ยวไม่ได้แล้วเครื่องไม่ทำงานแล้ว ระดับรถเหลือสี่ นี่ครับ ไงล่ะครับตูม แตกเลย ไปครับไปครับ ไปเลยไปเลยเออมา ชนละชนโอ้ยชนต่างๆเลย ชนแป๊บเดียวยี่สิบระดับหล่นหล่นไปยี่สิบระดับ โอ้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 ยโอ้ย โอ้แตกเออ อะ ชนแบบ โอ้ยดิฟเลย ไม่โดนตำรวจไล่ โอ้ยเกมนี้ถ้าชนไว้ถ้าชนรถตำรวจอะไล่ไล่ทีเดียวไล่เลย ตำรวจอยู่แถวนั้นอยู่อ่าอ่าอย่าชนอย่าชนดิอย่าชนดิเราโดนตำรวจ โอเค ผ่านมาแถวนี้แหละ โอ้ตำรวจตำรวจไล่แล้วตำรวจไล่ล่าแล้ว แทรกแล้วครับ อ่ะอ้อโอ้ย โอ้ยโอ้โห เมื่อกี้ชนรถคันอะไรเมื่อกี้ แดงเลยแล้วไปชนอะไรอ่ะ เกือบตกบ่อย อ่ะชนอีกอ่ะโอ้ยโอ้ยเสียวแล้วเมื่อกี้ตำรวจมาเต็มคาราเบลเลย โอ้ยโอ้ยไปแล้วไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่เลยอ้า มาแล้ว มาแล้วขอโทษนะรถบัสป้ายป้ายแดงอ่ะ นุ่ม มาถึงแล้ว ไม่ใช่กระเด็นเลย เอ้า อยู่นี่เอง ไอ้เบรกซะ มามา เราได้หลับยี่สิบหกแล้วเนี่ยชนไปชนมา แป๊บเดียว สองร้อยสามสิบดิโห โอ้โอ้โอ้ชนไล่แล้ว อ่ะเอ้ยโหย ระวัดนิดเดียวระวัดนิดเดียว โอ้ยเด่นเลย ครับมาสักหน่อย ชนสักหน่อย อันนี้ขอดับเลยโอ้โอ้เหลือเก้าแล้ว อย่าลบพันนะ เต้นเลยโอเช่ตอบ โอ้เดินเลย น่าจะหมดน่าจะหมด เอ้ยรถคว่ำเลยรถคว่ำรถคว่ำรถคว่ำรถไป ไปไป ซิ่ง เลย โอ้ยมาแล้วมาแล้วไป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  โอ้ยกระเด็นเลยกระเด็นเลยตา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 ย ไม่จะกินเลยล่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หาผิดแล้วเนี่ย เวลาจอดตรงไหนสักที่นึงไปไกลๆก่อน จอดไฟแดงเลย แล้วก็หยุด ปุ้งโค้งไปอีก ไปอีกสเต็ป นี่กระเด็นเลยโอ้ ทำไกลกระเด็นเลย บาย บาย อุ้ยครับเกือบเกือบล่างไปนะ ใครคันเยอะเต็มเลยเนี่ย เออเออเออโอ้ยชนชนอีกชนชนอีกระดับรถสี่ระดับ รถสี่ระดับต้องชนรถพวกนั้นสักหน่อย อ่ะ เสร็จแล้ว มามา เอาโอ้โห รอแดกเลย โอ้โห แล้วจะมากด shop store ครับไหมเนี่ย เนี่ยผมเล่นมาหลายวันแล้วครับอ่ะตอนนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะใช้ข้อชิ้นนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับพี่